10
มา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 
Whoa!
มา
I can't!
มา
I can't do it!
มาเอ้ย สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับและนี่ครับ
ผมไม่เน่
ทุกคนน่าจะรู้จักนะผมไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วเน็ต
อ้าว
วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันครับเราพิสูจน์ว่างัดข้องงไหม
<laughs> ว่า นั่นคือ
งัดข้อ
arm wrestling
ฮะ
arm แปลว่าแขน wrestling คือแบบ wrestle กับมวยปั้มแต่มันแบบมวยปั้มกับแขน
อ๋อนั่นแหละเราจะมา arm wrestling กัน
ได้ถ้าเรา arm wrestle เราจะพิสูจน์อะไรว่าใครแข็งแรงกว่า
ไม่ใช่แค่นั้นมันกระจอกไปช่องผมไม่ใช่แค่นั้นแน่นอนเนี่ยเคยได้ยินเปล่าว่าเวลาเรางัดข้อใช่ไหมถ้าเราแบบแพ้ใช่ไหม
อ่าฮะ
ไปปั่นจิ้งหรีด10 รอบแล้วแรงมันจะเยอะขึ้นจะกลับมาชนะเลย
น่าจริงไหม
ก็ไม่รู้ไงนี่ผมได้ยินมา
10 รอบ
หมุนปั่นจิ้งหรีด10 รอบ
คือว่าเวียนหัวจะทำให้เราแบบแข็งแรงขึ้น
ไม่รู้อันนี้คือได้ยินมาไม่รู้นะครับ
ได้
วันนี้จะมาพิสูจน์กันว่าถ้าเกิดเราปั่นจิ้งหรีดแล้วแรงจะเยอะขึ้นจริงหรือเปล่าครับ
ดูสิแขนคุณใหญ่กว่าผมเยอะคุณคงจะชนะผมอยู่แล้ว
นั่นดิดำด้วย
<sighs>
แต่ว่าอ้าวแล้วงี้ใครจะเป็นคนปั่นจิ้งหรีดดี
คนที่แพ้
งั้นเราต้องลองดูก่อนใครแพ้ก็เป็นคนปั่นนี่คือยังไม่ปั่นจิ้งหรีดก่อน
ใช่ลองธรรมดาก่อน โอเค
มา
ตาย แค่นี้ใช่ไหม ที่อเมริกาคนจะบอกว่าห้ามทำให้คอมือแบบ ไม่ตรงไม่ต้องตรงใช่โอเคตายรู้สึกพลังของเขาแล้ว
ไม่งั้น มันโกง โอเค
ผมแพ้แน่นอน
ผมเป็นตัวแทนของคนไทยเลยครับ
อ๋อตายผมเป็นตัวแทนของ ไม่ nobody
<laughs>
ผมจะแพ้อยู่แล้ว
โอเค
โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวให้สัญญานะ
หนึ่ง ตั้งก็ได้อ่ะโอเค
3 2 1
เริ่มเรียน
อ่อนมากเนสมีออกแรงแค่แบบ 2%
ผมเต็มที่
เอาเลยไหม บอกแล้วผมไม่ทำให้คนไทยผิดหวังแน่นอน
อ่อนจังเลย
แดงแดงดูดิ
หน้าแดงด้วย
แขนแดงเลย
ปั่นจิ้งหรีดใช่ไหม
อันแหละเนสต้องเป็นคนปั่นจิ้งหรีดแล้วปั่นเป็นปะเนี่ย
แบบนี้ใช่ไหม
ประมาณอย่างนั้น
โอเค
เดี๋ยว ลืมบอกไปเมื่อกี้เรางัดอย่างนี้ใช่ไหมเขาว่ามันต้องปั่นไปทางเดียวกับที่เรางัดอ่ะเพื่อไงเรางัดซ้ายอ่ะเราต้องหมุนไปทางนี้เพื่อเพิ่มพอปั่นเสร็จปุ๊บต้องรีบขึ้นมางัดทันทีเลยนะประมาณนั้นนะเดี๋ยวผมตั้งท่ารอไว้เลยนะ
ใช่ ผมงัดทางนี้ โอเค โอเคเดี๋ยวคุณรอผม <sighs> 10 รอบใช่ไหม
10 รอบ
1 2นับให้ผม
3 4 5 6
โอ้ย
6
7
8
8
9
9
Oh my god.
10
มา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 
Whoa!
มา
I can't!
มา
I can't do it!
มา เฮ้ยมันเอาไม่ลงจริงว่ะ เมื่อกี้นี่ยิงเอาลงแล้วเนี่ย
No, I can't do it. ผมใช้ร่างกาย เวียนหัว
รู้สึกว่าแบบตัวเองมีพลังมากขึ้นไหม
ไม่ ไม่ นี่คือ มันไม่จริง เดี๋ยวลองดูกันตั้งไหมเดี๋ยวผมจับกล้อง
เดี๋ยว
ผมนั่งถ่าย โอเค
จะรอดไหมเนี่ย
เพราะว่าอะไรเพราะว่าทำแค่รอบเดียวมันไม่ได้พิสูจน์อะไร
ใช่
ต้องทำหลายรอบที่จะพิสูจน์จริงๆใช่ไหมวิทยาศาสตร์ก็อาจจะเป็นบังเอิญ
อ๋อ
ใช่ไหมหรือแบบบังเอิญที่มันเกิดขึ้นหรือไม่เกิด
ใช่
วิทยาศาสตร์มันแบบว่าต้องทำแล้วทำอีกถึงจะพิสูจน์ได้นะ
ใช่ โอเค
แล้วก็ต้องเป็นตัว
พร้อมแล้วเดี๋ยวผมต้องนั่งนะ
ตั้งนี้ไม่รู้จะไหวไหมดูนี่นี่นี่ดูแขน
โอเคจัดไปพร้อมไหม1 2 3โอ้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 
โอเคหักไหมเนี่ย
โคตรไวเลย
ปั่นจิ้งหรีด
เฮ้ยเดี๋ยว
สายไปสายทางสาย
เมื่อกี้10 รอบมันไม่ได้ลองสัก20 รอบไหม
ไหวไหมตั้ง
20 รอบเหรอมา
โอเค เดี๋ยวพลิกแขน เมื่อกี้คุณใช้แขนขวาใช่ไหมเออนั่นแหละ
ไงวะ แขนขวาเนี่ยถูกนะ
มา ก็ได้
เอาละไป
1
2
2เร็วกว่า
3
3
4
4
5
เฉีย
เฮ้ยยังไม่ครบเลย
5ไปต่อพิสูจน์ไม่ได้6
7
7
8
8
9
โอ้ย
จริงไหม ไปเหลืออีก5
เอาอีก5ที
อันนี้ไม่ใช่พิสูจน์ก้อย
อีก5 ทีแล้ว
เดี๋ยวจะกระทืบคุณ
ไม่กระทืบไรอะไรกระทืบตั้งเลย
นั่นแหละเริ่มใหม่
เดี๋ยว
เอา10 1 2 3
โอ้
เร็ว
10เร็วๆปุ๊บ
1 2 3 4 5 6 7 7อีก3อีก3
มา
มาเลย
ดูเอา
ขึ้นลุกขึ้น
เร็ว
แล้วไม่ช่วยอะไรเลย
คือมันเหมือนแบบเขาโดนแรงมาผมมันจะไปอย่างนี้
เดี๋ยวผมเข้าใจแล้วทำไมเขาบอกว่าถ้า ไปทางขวากับมือแบบนี้ใช่ไหม ต้องหมุนทางซ้ายเพราะว่าอันนี้ความคิดเห็นนะคือตอนที่หัวเหวียน ร่างกายจะไปทางนั้นฉะนั้นตอนที่คุณอันนี้เรียกว่าอะไร arm wrestle
งัดข้องัดข้อ
งัดคอคือร่างกายผมกำลังจะไปทางนั้นอยู่แล้วฉะนั้น
มันเหมือนเพิ่มเสริมแรงเข้าไป
น่าจะอันนั้นน่าจะเป็นเหตุผลมั้ง
แต่คือเมื่อกี้ตั้งเนี้ย
ตั้งไว้ผิดทาง
ใช่ไม่ผิดทาง
เพราะว่าเมื่อกี้ร่างกายตั้งไปทางที่เพื่อนซี้ไป
ตรงข้ามใช่เพราะว่าจำได้ว่าไอ้ฝั่งเนี่ยที่ไปอ่ะคือแบบ เฮ้ยมันไปจริงคือแบบมันทิ้งแบบมันทิ้งไปเลย
ใช่
แสดงว่าเป็นการทำผิดที่ดีมาก
เฮ้ยเดี๋ยวนั้นว่ะ
ใช่
เป็นการทำผิดที่ให้เรารู้ว่าเฮ้ยอ๋ออะไรอย่างงี้
พิสูจน์
แต่ไม่ทำอีกแล้วนะ
<laughs>
เฮ้ยแต่คือเมื่อกี้กับเนทจริงครั้งที่สองเนทแบบเฮ้ยแข็งขึ้นมากอ่ะ
ใช่ใช่
มันน่าจะเพราะว่าร่างกายกำลังแบบ
กำลังแบบมันหมุนมาทางที่แบบงัด
ตก ใช่
เฮ้ยแสดงว่ามันก็น่าจะเป็นความจริงนะเพราะถ้าเราแบบปั่นจิ้งหรีดมันอาจจะเป็นเหมือนแบบแรงเสริมหรืออะไรสักอย่าง
น่าจะมั้ง
ไม่รู้นะ
แต่ควรทำถูกทาง
นั่นแหละ
อย่าทำผิดอย่างนี้ไม่เอานะ ยังไงก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับเพื่อนๆลองทำดูแล้วได้ผลยังไงมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับไม่แน่เพื่อนๆจะได้ผลอะไรที่มันแตกต่างจากผมกับเนทและตังก็ได้เนาะ
นั่นแหละ
วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ
สนุกมาก
สรุปว่ามันตรงมันก็น่าจะจริงอะเนาะเท่าที่ลองดู
ถ้าสองคนที่สู้กันแบบเท่ากันเลย คือผมรู้สึกว่าไม่ว่าผมทำอะไรผมชนะสีไม่ได้ คุณแข็งแรงกว่าผมเยอะแต่ถ้าเท่ากันมันน่าจะช่วยนะเพราะว่ามันจะร่างกายมันจะเสริมพลัง
น่าจะใช่ก็ลองเอาไปทำดูยังไงเพื่อนลองเอาไปทำดูนะครับ
ใช่
อย่าลืมนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากที่จะพลาดความสนุกและสาระแบบไร้ขีดจำกัดไปกับผมเพื่อนซี้ตัวแสบอย่าลืมกด Subscribe ที่ช่องของผมนะครับแล้วก็ช่องนี้ด้วยครับ
My Mate Nate
ไม่ต้องแนะนำแล้วทุกคนรู้จักดีผมไม่รู้จะมาพูดอย่างนี้ทำไมเนี่ย
ไม่ ต้องแนะนำตลอดเพื่อมีคนใหม่ที่ไม่รู้จักไง
โอ้รู้จักกันทั้งประเทศทั้งโลกแล้วมั้ง
ไม่
โอเควันนี้รายการพิสูจน์ก็มีเท่านี้นะครับและจำเอาไว้นะครับสิ่งที่คุณรู้จากปากคนอื่น
ไม่เจ๋งเท่าเห็นกับตาตัวเอง
สวัสดีครับ ไม่เจ๋งเท่าเห็นด้วยตาตัวเอง
ไม่จริง อะไรไม่เจ๋งใช่ไหมไม่เจ๋ง
เจ๋ง ไม่เจ๋ง
ไม่เจ๋งเท่า
เห็นด้วยตาตัวเอง
ไม่เจ๋งเท่าเห็นตากับตัวเอง ไม่จริงเท่าเห็นกับตาตัวเอง
ก็ได้อย่างนั้นก็ได้
ไม่เจ๋งเท่าเห็น
จำไว้นะครับสิ่งที่คุณรู้จากปากคนอื่น
ไม่เจ๋งเท่าเห็นกับตาตัวเอง